โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมที่ในเกม GTA V GTA V นะผมก็ ไม่มีอะไรมากเพิ่มเติมคือวันนี้เนี่ยเราจะมาเป็น Mask Rider Ghost อ๋อไม่ใช่นะผมเป็นGhost Rider นั่นเองนะผมซึ่งมีคนแบบคอมเมนต์เข้ามานะฮะว่าให้เล่นเป็นในด้าน Ghost Rider นะฮะ โอเค ก็มาลองดูกันว่ามันทำอะไรกันได้บ้างนะฮะฟุบ ทำอะไรได้บ้างเนี่ยล่วงมาก่อนแล้วโอ้โหกู ท่าแรกเป็นอะไรฮะต้องลอง ฟาดแมงเย็ดโด โหแจ่มแมวแจ่มแมวแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะ มันจะไม่ไกลนะฮะ ประมาณ5 เมตรเองใช่ไหม ฮะ จะลองแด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 งอ่ะแดง ไม่ถึงนะผมซึ่งมันได้ไม่ไกลมากนะฮะแต่ว่า พลังพี่มันเหลือล้น พลังพี่มันเหลือล้น นี่ อยู่กลางอากาศฟาดไม่ได้เอาฟาดได้ด้วยโอ้โหเยโดแจ่มแมวแจ่มแมว ฟับ แม่เฮ้ยเดี๋ยว คือแล้วมีน้องๆให้ เอารถมาด้วยนะผมซึ่งรถผมก็เอามาแล้วนะฮะ แต่ที่ผมอยากลองคือ ถ้านั่งรถคันอื่นเนี่ย จักรยานดูก่อนอ่ะ มันจะติดไฟไหม ฟับโอ้ยติดไฟครับผมเยดโด แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะ ไม่ระเบิดเนาะ ถ้านั่งรถเรามันจะระเบิดใช่ไหมเดี๋ยวลองแบบปั่นแรงๆปั่นเร็วๆแรงๆระเบิดไหมระเบิดไหมระเบิดไหม เฮ้ยอะไรระเบิดจากข้างหลัง แต่ที่แน่ๆคือมีไฟตามหลังมาด้วยฮะโอเคแจ่มแมวแจ่มแมว เย็ดโด เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเอาซึบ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 หนีไปหนีไปหนูหนีไปหนีไปโอ้ฟับปั๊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 บ แล้วกระโดดได้ไหมกระโดดได้กระโดดได้เดี๋ยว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 ฟุบแหมโดดน้อยๆยังเลย โอเคฮะแล้วก็ มาลองดูในด้านของรถยนต์กัน ฟุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไหม้มึงกำลังจะไหม้ รถอย่าเพิ่งไหม้รถอย่าเพิ่งไหม้ ขอลองดูก่อน โอ้โหเยี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงมาเพลงมา โอ้ยแจ่มแมวอ่ะรถยนต์ยังติดไฟได้ นี่โหกระเด็นกระเด็น ไม่ใช่แค่รถตัวเองนะฮะที่จะติดไฟได้นั่งรถคันไหนก็ติดไฟนะฮะจักรยานยังติดอ่ะ เดี๋ยว ลืมดู ลืมลองจักรยานว่ามันไต่ตึกได้ไหม ฮะไต่ตึกได้ป่าวะ นี่ไงจักรยานเยี่ยมเยี่ยมมาพอดีเยี่ยม เยี่ยม ขอบคุณน้องขอบคุณ มาละอะไรเนี่ย จักรยานจ่ายตลาด what โอ้มาจ่ายตลาดก็มา พี่เล่นหมดอะ เดี๋ยวแล้วมีตึกตรงไหนบ้างเนี่ย ตึกสูงๆหน่อยขอตึกสูงๆนี่เลยนี่เลยนี่เลย โดดไม่ได้วะ โด อ่ะนี่เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยแจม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 ตายได้ตายได้เยดโดเอาล่วงล่วงเดี๋ยว มันไม่เรียบพอมันไม่เรียบพอ นี่เลยนี่เลยนี่เลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผมเอาล่วง ไอ้บ้าเอา อะไรระเบิดวะนะ ฮึบฮึบโอ้ยแจ่มแมวแจ่มแมวเยี่ยมโอ้โหแม้แต่จักรยานยังไต่ได้อะ อะไรมันจะแจ่มแมวขนาดนี้ เยี่ยมมอไซค์ก็ติดมันต้องติดอยู่แล้วสิแต่อยากจะรู้มันจะไต่ตึกได้ไหม จักรยานยังได้มอไซค์ก็ต้องได้สิพวก นี่เลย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 วู้ฮู้ เยี่ยม ฮึบ เยี่ยมเยี่ยมไอ้หนูอ้าวเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยเดี๋ยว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  เยี่ยมมากโหยฮูดี้ครับ วู้ฮู้ ล่วงกันตาล่วงกันมา เป็นอะไรที่แจ่มมาเดี๋ยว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  แต่ว่ามันวิ่งบนน้ำได้ด้วยใช่ไหมมันวิ่งบนน้ำได้ด้วยเดี๋ยว โหกูลืมปิดเพลง คงไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย น่าจะไปโดนลิขสิทธิ์นะโอเค ไปต่อครับไปต่อฮะ เราต้องดูฮะว่ารถคันนี้จะวิ่งบนน้ำได้ไหม อย่ามาขวางพี่หนูอย่ามาขวางพี่อ้าวเฮ้ย เนี่ยมันระเบิดแบบพอเราขับเร็วๆมันระเบิดไม่ทันว่ะเอาจริงๆ เนี่ยมันใกล้มากกว่าจะเนี่ยโดนอ่ะเห็นไหม ระเบิดไม่ทันว่ะ เฮ้ย มันมีข้อเสียเหมือนกันนะฮะมีข้อเสียเหมือนกัน ระเบิดไม่ทันฮะมันระเบิดไม่ทัน แต่ไม่เป็นไร เราต้องการลุยน้ำไอ้หนูเราต้องการลุยน้ำไอ้หนู วู้ฮู้วู้ฮู้ไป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 เอ้ยเดี๋ยว เอ้า เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ลงน้ำไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ลงน้ำไม่ได้อ่ะแล้วเป็นรถเราอ่ะ ลงน้ำได้ปะวะ เดี๋ยวต้องลอง โอเค โอเค ไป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  โอเคครับผมถ้าเป็นรถ คู่ใจของเราเนี่ยมันจะลงน้ำได้ฮะ โอเค เดี๋ยวนี้เรามาลองในด้านเกสกีดูนะครับผมใช่ป่าวะเรียกว่าเกสกีป่าวะ น่าจะใช่มั้งเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราจอดอยู่บนน้ำอ่ะจมป่ะ ไม่วิ่งอ่ะ จมเปล่าวะไอ้ห่า ไม่เห็นนะไม่รู้ผลนะ ไม่รู้สึกว่าจะไม่จมนะฮะ เออว่ะไม่จมว่ะ ก็จอดอยู่ไม่จมฮะเยี่ยมโหแจ่มแมวแจ่มแมว โอเคเราไปลองในด้านของ เกสกรีดูดีกว่าฮะ ขอ สีแดง ติดไฟไหมหนู นั่งปุ๊บ <laughs> ไม่ติดไฟนะเพราะเนื่องจากมันไม่มีล้อนั่นเองนะผมโอเคเข้าใจละ ติดไฟในภาชนะที่มีล้อนะฮะ แต่ว่าเอ้ยพาหนะไม่ใช่ภาชนะ ติดไฟในพาหนะที่มีล้อนะครับผมซึ่งเกสกีไม่มีล้อนะฮะ แต่ว่า ขับไปไม่ได้โอเค เรามาลองของด้านรถยนต์ดู ขับลงน้ำฮะ ต้องลองต้องลองต้องลองให้หมดต้องลองให้หมด เล่นทั้งทีต้องลองให้หมด เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเร็ว ไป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 เดี๋ยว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  มาทั้งทีต้องลองให้หมด ฟึบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรถยนต์ลุยได้ว่ะ เยี่ยม โอ้โหเจ๋มแมวอ่ะโอ้โหอย่างเทพอย่างเทพ เดี๋ยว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 ต้องจอดบนน้ำฮะต้องลองจอดบนน้ำดูฮะโอเคไปได้ไปได้ ลองจอดบนน้ำฮะ ปั๊บ เฮ้ยจอดดิเฮ้ย เฮ้ยรู้สึกว่าจะไม่จมนะฮะ หรือว่ามันตื้นไปวะเดี๋ยวจอดตรงนี้เอาจอดตรงนี้เอา โอเคครับผมอ้าวเฮ้ย เหมือนจะจมแต่ก็ไม่จม อะไรเนี่ย โอ้มันอยู่ติดเกินฮะมันอยู่ติดเกิน โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค เราขอในด้านมอไซค์ใหม่นะฮะรู้สึกว่าจะขัดข้องหรือเปล่าทางด้านมอไซค์นะฮะ มันทำไมลุยน้ำไม่ได้วะเดี๋ยวผมเสกมาแป๊บนึงนะ โอเคครับผมเสกมาแล้วนะฮะเราลองดูก่อนเลยดีกว่าว่าทำไมมันถึงไม่ได้นะฮะ มันน่าจะได้สิ โอเค เอ้าได้แล้วตอนนั้นจมวะ แม่งบั๊กเหรอ แม่งเย็ดโย เยี่ยมโอ้โหย เราก็ไม่รอช้านะเรามาลองในด้านจักรยานกันดูนะแม่ง ลุยน้ำได้หมดเลยอ่ะคือแบบไม่ต้องนั่งรถเราก็ได้ไม่ต้องเสกรถเรามาก็ได้อ่ะ แล้วจอดบนผิวน้ำเป็นไง จมไหมจมไหมจมไหม โอเคครับผมไม่จมนะฮะไม่จมฮะ โอเคเรามาลองของด้านจักรยานดีกว่าเดี๋ยวผม ขี้เกียจไปหานะเสกมาเลยดีกว่าฮะ โอเคเรามาลองด้านจักรยานกันก่อน นี่มีติดเอาเดี๋ยวเราลองตรงนี้ดีกว่าใกล้ๆนี่เลยนี่เลย ฟึบ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมแจ่มแมว ต้องลอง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 ฟับ เราไม่ปั่นด้วยฮะไม่ปั่นฮะ ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นนิดๆหน่อยๆปั่นนิดๆหน่อยๆ คือแบบ เขาเรียกว่ารถ อะไรวะ สะเทือนน้ำสะเทือนบกนั่นเองจักรยานสะเทือนน้ำสะเทือนบก แม่งมีขายไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองจอดลองจอดลองจอด ลองไม่ปั่นดูไม่ปั่นดูเบรก เยี่ยม ไม่มีใครหยุดพี่ได้ แต่คือเวลาปั่นเร็วๆในถนนคือรถไม่ระเบิดนะฮะมันไม่มี skill ให้รถระเบิดนะฮะหรือว่ามันเร็วไม่พอสักอย่างนี่แหละ มันคงเร็วไม่พอ ต้องลองดูอีกทีอะ เร็วที่สุดเท่าที่จะปั่นได้สำหรับจักรยาน ไม่ได้ฮะไม่มีผล อ่ะเร่งความเร็วสุดๆแล้วเอา โอเคฮะไม่มีผลนะผมโอเค ต่อไปในด้านของอาวุธไปดูในด้านของอาวุธบ้าง โอ้เล่นกันยาวๆเลยคลิปนี้ โอเคฮะไปดูด้านของอาวุธบ้างดีกว่าดูด้านของอาวุธบ้าง ท่าแรกรู้กันอยู่แล้วนะฮะท่าฟาดนะฮะ โอเคท่าฟาด โอเคท่าฟาดส่วนท่าสองเนี่ย เป็นอะไรวะ ท่าสองอะไรวะเฮ้ย รู้ๆกันอยู่ว่าคลิกขวาโอเคคลิกขวา จูงอย่างกับ จูงนกฮะจูงนกจูงกาจูงอะไรก็ไป แล้วก็คลิกซ้าย แจ่มแมวอย่างแรงอย่างแรง โอเคฮะแล้ว ท่าสองเป็นอะไรยังไม่รู้เลยอ่ะ ใช้กับรถไม่ได้หรือว่าเล่นกับคนวะ เดี๋ยวหาคนก่อนหาคนก่อน นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวไปไหน เรียบร้อยอะไรวะเนี่ย เผาฮะรู้สึกว่าจะเผาคนฮะ โอเคเผาฮะลองดูตำรวจ ฮึบเยี่ยม เยี่ยม โอ้โห ทำอะไรไม่ได้สิพี่น้องทำอะไรไม่ได้สิพี่น้อง โอ้โหเราดูท่าสามท่าสามเป็น เยี่ยมแจ่มแมวพ่นไฟกูคือมังกรไม่ใช่ละโอ้โหเดี๋ยวดูหน้ามันหน่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ย คันจมูกนะฮะรู้สึกเป็นหวัดนะผม ช่วงนี้ที่บ้านผมฝนตกนะฮะยังไงก็บ้านใครฝนตกก็ดูแลรักษาสุขภาพกันนิดนึงนะครับผม โอเค เราไปดูท่าที่ท่าที่อะไรวะ <laughs> ท่าสี่ฮะท่าสี่เป็นอะไรอะ fireball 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 โอเคครับ พัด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 ไม่ใช่นี่ <laughs> ผมจะเล่นเบสบอล ลูกเพิงกำมนาดฟูอ้าวเฮ้ย ไอ้เหี้ย <laughs> กูขว้างตรงนู้นแม่งมันไปอ๋อติดตามฮะ รู้สึกเป็นแบบติดตามฮะเป็นแบบติดตาม อ้าวไม่โดนด้วย ก็คือแบบถ้ามีแดงๆขึ้นมาเมื่อไหร่ชี้เป้าเมื่อไหร่ก็คือมันจะขว้างใส่คนนั้น ไอ้ห่า เมื่อกี้ก็ว่าเล็งตรงนั้นแต่เสือกไปอีกตรงอีกที่หนึ่ง แต่ก็ดีฮะก็ดีฮะมีท่าห้าไหมมีท่าห้าไหม โอเคหมดแล้วแล้วผมมี4ท่า1 2 3 4โอเคครบ โอเคโอเค แต่รู้สึกว่าเล่นไปเล่นไปรู้สึกมันจะโกงมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองใช้ปืนนี้ลองใช้ปืน โอเค ปืนกลแล้วกัน ติดไฟด้วยเหรอยึดโด อ๋อโอเคโอเคถ้าไกลๆไม่ติดนะฮะ โอเค ถ้าอยู่ในระยะติดเนี่ยตรงนี้อย่างรถไม่ติดไฟนะฮะเข้าไปใกล้ๆเริ่มติดไฟแล้วเริ่มติดไฟแล้วเริ่มติดแล้ว รู้สึกว่ามันจะติดไฟไม่ครบทุกนัดนะครับผม เพราะลองยิงไปหลายนัดมากแต่ติดไฟไม่ครบทุกนัดนะฮะ แบบนี้พิสูจน์ยากนะฮะต้องลองใช้ ลูกซองดูลูกซองดู โอเคผมมันจะติด ทุกครั้งที่ยิงนะฮะแต่ว่ามันจะไม่โดไม่เขาเรียกว่าไม่ติดครบทุกนัด ถ้าเป็นปืนกลเนี่ย มันยิงหลายนัด แต่ว่ามันจะติดไฟเป็นระยะระยะมันจะมีเวลาติดไฟของมันนะฮะโอเคเข้าใจละ โอเคโอเค ติดไฟเยี่ยมรู้สึกว่าจะโกงมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง spoil The Hulk มาสู้กันดีกว่า โอเคครับผมผมได้ spoil The Hulk ออกมาแล้วนะฮะ แต่รู้สึกว่ามันจะโกงมากผมว่า The Hulk ก็คงสู้ไม่ได้อะ เพราะว่าเจอท่าสองที่มันแบบว่า ทำให้แบบไฟลุกอะแบบเผาคนอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออถือปืนอยู่ไอ้บ้า เนี่ยแบบ เนี่ยทำให้ไฟลุกอย่างเงี้ย เดี๋ยวฮักก็ต้องยืนอยู่กับที่ดิอย่างนั้นน่ะใช่ป่ะ แล้วอย่างงี้มันก็โกงไปอ่ะ แล้วกระสุนเพลิงก็ไม่ใช่เบาๆอ่ะเอาจริงคืออย่างแรงอ่ะ ผมว่าเป็นมอดตัวไหนก็คงสู้ไม่ได้อ่ะ มีน้องบางคนนะบอกว่า ตอนผมเล่นมอด อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ เขาว่า เพราะว่าผมเป็นอมตะ ผมเลยชนะเดอะฮักอะไรนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่าไม่อมตะนะครับผม เราใช้มอด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอมตะก็จริงอ่ะ อย่างตัวเนี้ยเป็นอมตะใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเจอมอดตีเนี่ย ถ้าเรา spoil มาเนี่ยเลือดลดนะครับผม ดูได้เลยฮะเลือดลดนะฮะแต่ว่าค่อยๆเพิ่มลดแต่ว่าค่อยๆเพิ่มนะฮะ ก็คือไม่อมตะนะถ้าโดนแบบว่าตีต่อเนื่องก็ตายได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ไหนวะเดอะฮัก คือมันโกงมากแม้แต่ คือตัวอะไรก็ช่างอ่ะผมว่าสู้ไม่ได้อ่ะตัวนี้คือน่าจะเก่งสุดแล้วอ่ะ แค่เนี้ยแค่จับมาจูงแค่นี้ก็ ขี้โกงแล้วอ่ะ คือหนีไม่ได้อ่ะ เอ้ยหนีได้ว่ะถ้าจูงนานๆหลุดว่ะเฮ้ย นี่เห็นไหมเลือดลดนะฮะเหลืออยู่ครึ่งเดียวแล้วครับผมตอนนี้ ไม่อมตะนะครับผมถ้า mod เจอกับ mod ไม่อมตะนะฮะ แล้วก็ คือมันขี้โกงมากก็คือ เดี๋ยวลองเป็นใช้ท่าที่ผมบอก นี่ท่านี้ เป็นท่าที่โกงมากเดี๋ยวฮักอยู่ไหน นี่ครับเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว นี่ถ้าเป็นคอมโบก็คือพอมันหยุดอย่างนี้ปุ๊บพ่นไฟฮะนี่ พ่นไฟแล้วก็จับยกครับ จับยก เรียบร้อย เป็นไง คือโกงมากอะ เรียบร้อย ตายแล้วน่ะ คือมันแรงมากครับผมคือไฟของ Ghost Rider แรงมากฮะแรงแรงแรงเฟี้ย ไม่มีใครแบบสู้ได้เลยอ่ะไปไหนมึงไปไหนเดี๋ยวมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน คือแบบว่า คือแบบสุดๆอ่ะ ไม่มีอะไรโกงเท่า Ghost Rider แล้วอ่ะ โอเคผมยังไงคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะผม Subscribe นะฮะก็ โอ้ย ยังไงบ้านใครฝนตกก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะครับรู้สึกผมจะไม่สบายแล้วนะผม รู้สึกว่าจะเป็นหวัดนะฮะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พูดรอบที่2แล้วกูโอเคผมงั้นลาไปก่อนครับผม Night good dream ครับสวัสดีครับหลับฝันดีครับผมบ๊ายบายไว้รอบหน้าว่าจะลง mod อะไรดีหรือว่า รู้สึกว่าจะมี ยังไม่จบอีกกูยังไม่เลิกรู้สึกจะมี mod ของไม่ใช่ mod อะไรอะ Dead by ผม Dead by Daylight นะฮะรู้สึกว่าจะเป็นฆาตกรตัวใหม่นะผมอาจจะเล่นให้ดูกันเร็วๆนี้นะฮะโอเคลาไปก่อนครับผมลาจริงแล้วสวัสดีครับหลับฝันดีทุกคนครับผม บ๊ายบาย